ใน
ครับ
ค่ะแบรนด์ยังบัตร
ก็แบรนด์ Young Blood นะครับ
อืม
Give Blood
อ่ากิฟ ต์บัตรขออภัยค่ะ
Give Life ครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนก่อนเลย มาร่วมบริจาคเลือดกันเพราะว่างานวันนี้เป็นงานที่แบบว่าเออเราได้มารู้แล้วว่าแบบเออข้อดีของการบริจาคเลือดหรือว่าแบบการได้มาร่วมเป็นผู้ให้
อืม
กับทางแบรนด์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆการที่เราบริจาคเลือดหนึ่งถุงอะไรเงี้ยมันได้ช่วยผู้คนมากกว่าแค่หนึ่งคน ได้ช่วยคนที่เป็นแบบโรคหลายๆโรค
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราแบบเป็นผู้รับขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออดีที่แบบว่ามีคนยังคอยบริจาคเลือดอยู่ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมบริจาคเลือดกัน
อ่าแจ็คเองก็แบบเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเคยบริจาคมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการตัดสินใจที่แบบว่าครั้งแรกของเรา
ใช่ๆผมเคย เคยบริจาคครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วตอนวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อ่า
ก็บริจาคเพราะว่าแบบเอออยากทำบุญอะไรเงี้ยแบบว่าอยากเป็นผู้ให้
อืม
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบเออมันจะเจ็บอะไรเงี้ยมันแบบ
อืม
เข็มมันใหญ่อะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็นึกว่าแบบมันจะแบบเราจะเป็นลมหรือเปล่า
ค่ะ
สรุปสรุปเราก็เป็นลม
<laughs> ผ่านมาได้แล้วใช่ไหม
ผ่านมาได้ผ่านมาได้ก็เลยแบบเออเรามาวันนี้เราก็จะมาบริจาคเลือดอีกรอบ
อืมอย่างตอนนี้เหมือนแบบสภากาชาดก็แบบเป็นแบบจุดศูนย์กลางที่หลายๆคนแบบมาบริจาคกันถือว่าขาดแคลนด้วยอะไร
ใช่ ใช่ช่วงนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่ก็อยากจะให้ทุกคนมาบริจาคเยอะๆก็อยากจะฝากถึงน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับก็ทางแบรนด์ Young Blood เนี่ยกับทางสภากาชาดเนี่ยก็มีหน่วยงานนะครับที่ออกไปรับบริจาคเลือดนะครับตามสถาบันต่างๆก็ยังไงก็อยากจะไปบริจาคเลือดกันได้นะ
ไหนลองพูดถึงการเตรียมตัวที่เราจะมาบริจาคเลือดหน่อยว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
การเตรียมตัวครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงก็ดื่มน้ำเยอะๆถ้าท้องร่วงต้องพักเจ็ดวันก็บริจาคหนึ่งทีต้องเว้นสามเดือนก็อันนึงนะมีอะไรอีกห้ามดื่มแอลกอฮอล์
อืม
ก็มีห้ามกินของมันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมไปดูในใบมามันประมาณนี้
ได้เก่งมาก
อืม แต่ช่วงนั้นก็คือเราก็แบบว่าต้องหักห้ามใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าของที่ชอบเราก็ต้องแบบหยุดไปก่อน
ใช่ ใช่เราต้องงดแล้วก็กินน้ำเยอะๆใช่
อ่า
อ่าต้องหยุดก่อน
แล้วเราต้องหยุดก่อน
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวอ่ะก็พูดเรื่องงานแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ใกล้ๆนี้เนาะจะเป็นรับปริญญาแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
คะรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าเออเราก็จบแล้วเนาะมันเป็นแบบเหมือนแบบ achievement หนึ่งในชีวิตเราที่แบบว่าเออเราจะต้องมีงานถ่ายรูปรับปริญญากับทุกคนให้ได้อะไรเงี้ยแบบได้จบแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วอย่างนี้
จบพร้อมกับพี่ๆทุกคน
แล้วอย่างนี้พี่ๆในวง
ครับผม
มีแอบให้ของขวัญแล้วหรือยังหรือแบบลุ้นอะไรว่าเขาจะให้อะไรเราไหมนะ
ก็รอลุ้นอยู่ครับ
เรารู้อยู่เรา
ใช่
ในไหนไหนโอกาสนี้โอกาสพิเศษแหละบอกไปไหมเหมือนแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษจากพี่ๆบอกไหมคะ
โอ้จากพี่ๆเหรอ
คาดหวังไหมไหม
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยากได้ความรักจากพี่ๆครับผม
อืม
โอ้
ไม่ได้อยากได้ของอะไรแต่ก็แบบเอออยากให้แบบอยู่ด้วยกันนานๆครับ
เออ อืม
แล้วหลังจากนี้ค่ะวางแผนไว้ยังไงบ้างลุยงานเต็มที่เลยไหม
ก็ลุยงานเต็มที่ครับผมก็ช่วงนี้ก็แบบเออเริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆก็อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับผมก็ยังไงถ้ามีงานใดๆติดต่อมาได้นะครับยังติดต่อมาได้ครับ
จริงๆตลอดเวลาที่เราแบบเรียนมาผ่านมามันเหนื่อยยากอะไรยังไงบ้างคะกับการที่เราเรียน
ก็เอาจริงๆถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็พยายาม manage เวลาก็ต้องคุยกับทางบริษัทว่าแบบเออคิวนี้ขอไปสอบนะ
อืม อืม
อันเนี้ยอันนี้งานต้องต้องมาก่อนอะไรก็ต้องขอทางมหาลัยว่าแบบเออเราขอลาหนึ่งครั้งหรือว่าแบบสองครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามหาลัยผมก็จะไม่ให้ลาเกินสามครั้ง
อืม อืม อืมมันหายเหนื่อยไหมคะกับความสำเร็จในครั้งนี้
ใช่ โอ้โฮอย่างงี้เลยครับ
เอ้ย
ใช่มันแบบ
<laughs> เออ
เออมันเป็นอิสระ
อืม
แต่ว่าก็ยังวางแผนอยู่ว่าแบบเออจะเรียนต่อหรือเปล่า
อืม
ใช่
ถ้าเป็นเรียนต่อนี้แบบมองไปทางทิศทางไหนเป็นสาขาอะไรประมาณไหนบ้างคะ
เอ่อ
ดี
ผมยังไม่ได้คิดเลยแต่ว่าเอาจริงๆอยากไปเรียนที่เป็นเฉพาะทาง
อืม
ทำเพลงหรือว่าแบบว่าทำ marketing บริหาร
แนวไหนเราแบบชอบชอบชอบแนวไหนบริหารธุรกิจหรือว่าเป็นธุรกิจเพลงเลยหรือว่าหรือว่าเป็นธุรกิจที่เราทำอยู่
เอาจริงๆชอบ marketing นะใช่แต่ว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนว่าแบบเออที่ไหนดีหรือว่าแบบจะจะเรียนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ช่วงสิ้นสิ้นปีงานก็เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเรามีการคุยกันยังไงไหมเหมือนแบบว่าเวลาเราเตรียมโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีการวางแผนอะไร
ครับ
นัดกันยังไงเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยความพร้อมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงบ้างคะ เออ เพราะว่าแบบ เวลาต่าง
มีครับ ก็หมายถึงว่าแบบเวลาออกงาน
ๆใช่เราเตรียมโชว์ยังไงเพื่อดูแบบเพราะว่างานมันก็ติดติดกันเนอะแบบว่าโชว์หลายๆหลายๆงาน
เอาจริงๆก็ถ้าเป็นเรื่องของการเตรียมตัวโชว์ใช่ไหมเราส่วนใหญ่เราจะเตรียมในเรื่องของเพลงก่อน
อืม
เพราะว่าแบบเออจะคุยว่างานนี้เราจะเล่นเพลงอะไรบ้างเพลงอะไรบ้าง stage นี้เราจะมีเพลงพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ก็เอาจริงๆการเตรียมตัวของเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรซับซ้อนขนาดนั้นก็เตรียมตัวมาปกติ
อ่า โอเคแล้วอย่างนี้ในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็เริ่มมีงาน
ครับ
มีไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ปีปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้แหละปีหน้าปีหน้า
เอ่อไปต่างประเทศใช่ไหมครับไปทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ทำงานฉีก
อืม จะได้เห็นผลงานอะไรเมื่อไหร่
ของนี้ให้ผล
ก็
เอ่ย
งานในปีหน้าหน้าอีก
ก็ผลงานในปีหน้าๆเอาจริงๆก็ยังไม่ได้มี plan อะไรใดๆก็รอติดตาม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราฝากผลงานทั้งปีนี้และปีหน้าอีเวนต์ต่างๆที่จะเข้ามาและช่อง
ก็ฝากงานในปีนี้นะครับก็มีอีเวนต์ต่างๆอีกมากมายทั้งงาน festival หรือว่างานเคาท์ดาวน์
อืม
เราประกาศ
พูดได้ปัดประกาศแล้ว
พูดได้ครับ
ประกาศแล้วโอเค
ใช่
ฝากงานเขาดาวน์ด้วยครับไปเจอกันเยอะๆแล้วก็ไปสนุกกันให้เต็มที่มีโชว์พิเศษให้ดูด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็ งานในอนาคตนะครับผมก็มันจะมีงานที่บอกไม่ได้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียกว่าเป็นปีทองเนาะปีหน้าจะได้เห็นเยอะๆแน่นอนดีใจ
ใช่ครับได้เจอกันแน่นอน
โอเคขอบคุณนะคะ